รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี คึกคักวันวาเลนไทน์ ชาวบ้านส่องเลขเด็ด เลขธูปไอ้ไข่และหางประทัด ไอ้ไข่วัดบางเตยกลางสามโคกก่อนวันหวยออก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พระครูสุทธิธีราจารย์ พระอาจารย์อนงค์ เจ้าคณะตำบลกระแชง บ้านปทุม เจ้าวาดวัดบางเตยกลาง กำลังดูแลความเรียบร้อยภายในวัด ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายสังวาลพัฒนผล กรรมการวัดบางเตยกลาง และผู้ดูแลไอ้ไข่กล่าวเพิ่มเติมว่า วันนี้วันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพร พร้อมส่องเลขเด็ดหางประทัด พร้อมมีผู้นำสิ่งของมาแก้บน ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมา บางท่านมาเป็นครอบครัว บางท่านมาเป็นหมู่คณะ ทำให้วัดบางเตยกลางวันนี้ คึกคักเป็นพิเศษ ด้านนางจิราพรสุขสมหวัง อายุ สามสิบ ปี ชาวตำบลกระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ที่มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง กล่าวเสริมว่า วันนี้ได้นำสิ่งของมาแก้บน ได้นำประทัดจำนวน สามพัน นัดมาจุดแก้บน พร้อมด้วยปอเปี๊ยะชุดทหารน้ำแดงหนังสติ๊ก นอกจากนี้ยังเข้าวิหาร หลวงพ่อหอมกราบขอพรหลวงพ่อหอมหลวงพ่อโต พระประจำวัดบางเตยกลางภายในวิหารหลวงพ่อหอม เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การมาทำบุญในครั้งนี้รู้สึกสบายใจ จึงอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชน ที่จะมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง สามารถเดินทางมาได้สะดวกสบาย วัดบางเตยกลางอยู่เยื้องๆอำเภอติดกับถนนใหญ่ หาง่าย สารัตแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี เลขเด็ดมีไหมงวดนี้
มี
อะไร
ศูนย์สี่ศูนย์แปด
อือหื
เด็ดเลย
อ
วันนี้แหละ
อันนี้เด็ดนะ